ก็เดี๋ยววันนี้นะครับหมอจะมาสาธิตวิธีการให้น้ำเกลือแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาน้ำเกลือไหลเป็นหยดจะทำยังไงให้ไหลเป็นเส้นตรงนะครับ ก็เดี๋ยวในแมวตัวนี้นะครับก็ชื่อว่าน้องม่อนนะก็คือเป็นโมเดล สำหรับเราในวันนี้นะครับน้องเขาป่วยด้วยอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบฉี่เป็นเลือดนะครับแล้วก็มีไตวายแทรกซ้อนด้วยแต่วันนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นแล้วกินอาหารได้นะครับ ก็เริ่มแรกนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าปัญหาที่ทุกคนเจอมานะครับตรงนี้หมอเองก็ประสบปัญหามาเหมือนกันนะครับแล้วก็ผ่านมาด้วยดีซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะครับแล้วก็ความชำนาญของแต่ละคนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับว่าหมอจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงอันดับแรกนะครับ ในส่วนของ การให้น้ำเกลือก็ดีหรือว่าเรื่องขององค์ประกอบน้ำเกลือแล้วก็สเกลตรงนี้เนี่ยสามารถย้อนกลับไปชมคลิปหลังได้เลยนะครับที่หมอทำไว้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการให้น้ำเกลือง่ายๆสามารถทำได้เองที่บ้านสามารถย้อนกลับไปชมได้นะครับ เริ่มแรกนะครับให้เรา แกะเข็มนะครับออกมาแล้วก็เสียบเข้าไปที่สายน้ำเกลือ จากนั้นนะครับให้เราดึงหนังให้เป็นกระโจมนะครับ อย่างนี้แล้วก็ใช้สำลีแอลกอฮอล์เช็ด ต้องบอกก่อนนะครับว่า ในน้องแมวเนี่ยตำแหน่งการให้น้ำเกลือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะนิยมให้ตรงตำแหน่งต้นคอนะครับก็คือ ให้เราลากคู่ขาหน้าเนี่ยขึ้นมาจนถึงกลางสะบักขาหน้านะครับ พอมันสิ้นสุดตรงไหนเนี่ยตรงตำแหน่งนี้แหละครับก็คือตำแหน่งที่ให้น้ำเกลือนั่นก็คืออยู่ตรงด้านหลังคอแต่ว่าไม่ถึงกลางหลัง อ่าเดี๋ยวเริ่มกันเลย ให้เราดึงกระโจม ให้ดึงหนังขึ้นมาเป็นกระโจมนะครับแล้วก็ใช้เข็มนะครับแทงเข้าไปทำมุมสี่สิบห้าองศากับ ระนาบตรงไขสันหลังนะครับแทงเข้าไปฟึบ อย่างนี้แล้วเราก็เปิดน้ำเกลือให้สุดได้เลย สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยหมอประสบปัญหาแล้วล่ะน้ำเกลือไหลเป็นหยดนะครับไม่เป็นทางวิธีการแก้อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือ การยกน้ำเกลือให้สูงขึ้น พอยกน้ำเกลือสูงปุ๊บนะครับน้ำเกลือไหลเร็วเลย อันนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ กับวิธีที่สองนะครับถ้าเรา ยกน้ำเกลือแล้วน้ำเกลือก็ยังไหลเป็นหยด อันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะยังไม่คาดคิดนะครับก็คือการบีบขวดน้ำเกลือเพื่อเป็นการเร่งความเร็ว ตรงนี้สามารถทำได้นะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะน้องหมาน้องแมวจะเจ็บไหมเวลาเราบีบขวดน้ำเกลือขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ย จุดเด่นของการให้น้ำเกลือใต้หนังเนี่ยก็คือเราต้องการที่จะประหยัดเวลา ให้ได้มากที่สุดนะครับ การที่น้องหมาน้องแมวเนี่ยอาจจะรอจนกว่าเราให้น้ำเกลือหลายๆนาทีเนี่ยอาจจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความเครียดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีต่อตัว น้องหมาน้องแมวมากขึ้นเท่านั้น ต่อมาถ้าน้ำเกลือยังไหลเป็นหยดอยู่นะครับอีกวิธีการหนึ่งนะครับวิธีที่สามก็คือ การยกสายน้ำเกลือ ตรงบริเวณตรงท้ายนะครับให้มันสูงขึ้น วิธีการนี้นะครับก็จะช่วยทำให้น้ำเกลือเนี่ยไหลเร็วขึ้นได้อ่าอย่างอย่างของหมอเนี่ยก็คือไหลเร็วขึ้นแล้ว วิธีการนี้นะครับสามารถใช้ได้กับน้องหมาน้องแมวที่มีปัญหาอย่างเช่นหมาที่มันหมาที่น้องน้องหมาเนี่ยอ้วนมากๆมีชั้นไขมันเยอะ แล้วน้ำเกลือเนี่ยไม่สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปได้เราสามารถที่จะยกสายน้ำเกลือได้หรือในกรณีที่ เกิดภาวะไตวายเรื้อรังผิวหนังแห้งหนังหุ้มกระดูกไม่มีชั้นไขมันหรือว่าชั้นใต้หนังเนี่ยเป็นที่รองรับนะครับวิธีการนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน เนี่ยก็แล้วก็ยกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ได้น้ำเกลือในระดับที่เหมาะสม ถัดมา วิธีที่สี่ก็คือการหมุนหัวเข็มนะครับการหมุนหัวเข็มเนี่ยหมุนยังไงล่ะ อ๋อจริงๆไม่มีอะไรตายตัวครับก็คือเราก็หมุนไปเลยนะแต่แต่วงรอบของการหมุนเนี่ยแนะนำว่าหมุนประมาณหนึ่งส่วนสี่ของรอบนะครับไม่ต้องหมุนแบบครบรอบนะ อาจจะหมุนไปทางด้านขวาก็ได้หรือว่าหมุนไปทางด้านซ้ายก็ได้นะครับ การหมุนเนี่ยเราจะต้องดูด้วยว่ามันสัมพันธ์กับน้ำเกลือที่ไหลเร็วไหมถ้าน้ำเกลือมันไหลเร็วหมุนไปทางด้านไหนนะครับให้เราค้างการหมุนในตำแหน่งตรงนั้นไว้นะครับจนกว่าเราจะได้น้ำเกลือในปริมาณที่เพียงพอ แล้วก็อันดับที่ห้านะครับในกรณีถ้าสมมติว่าเรา แทงเข็มมิดเกินไปแต่น้ำเกลือไม่ไหลอาจจะไปติดชั้นไขมัน ก็สามารถที่จะถอนหัวเข็มออกมาได้คือถอนมาสักนิดนึงเพื่อให้ เกิดช่องว่างข้างในและน้ำเกลือสามารถที่จะไหลเข้าไปได้นะครับหรือในกรณีถ้าเกิดเราแทงเข็มไม่ได้มากพอเราก็สามารถที่จะแทงเข็มเข้าไปได้อีกนะครับเพื่อจะทำให้น้ำเกลือเนี่ยไหลได้เร็วขึ้น ดังนั้นเองในกรณีอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นสมมุติว่าผิวหนังของน้องเนี่ยค่อนข้างบางมากในกรณีถ้าเป็นโรคไตวายเรื้อรัง เจ้าของหลายท่านอาจจะเคยเจออย่างเช่นเวลาเราให้น้ำเกลือแล้วปรากฏว่ามันแทงทะลุไปอีกชั้นหนึ่งก็คือแทงทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งน้ำเกลือก็เลยจะรั่วออกมาข้างนอกก็ไม่ต้องตกใจแต่อย่างใดนะครับก็ให้เราปิดน้ำเกลือแล้วเราก็แทงใหม่เท่านั้นเอง โอเคครับถ้าเราได้ปริมาณที่เพียงพอแล้วนะครับก็ลำดับต่อไปนะเดี๋ยวหมอก็จะ ปิดน้ำเกลือ ก็เลื่อนให้บนสุดเลยอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะครับ มาประทับตรงตำแหน่งปลายเข็มนะครับแล้วก็ดึงหัวเข็มออกอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเจอน้ำเกลือไหลซึมออกมาตรงชั้นผิวหนังนะครับแล้วก็เลอะขนก็ไม่ต้องตกใจนะก็อาจจะใช้สำลีแห้งนะครับ อุดรูไว้ก่อนนะครับหรือจะใช้เป็นพวกทิชชู่แห้งก็ได้นะครับซับตรงตำแหน่งที่มีการรั่วของน้ำเกลือ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการแก้ปัญหาน้ำเกลือที่ไหลเป็นหยด ก็สามารถที่จะลองนำเทคนิคดังกล่าวนะครับ ไปปรับใช้ดูได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง ก็สามารถที่จะมาแชร์ประสบการณ์หรือเล่าสู่กันฟังได้นะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะครับที่ไม่ได้เข้าใจถึงเทคนิคบางข้อนะครับ ก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เดี๋ยวหมอจะมาตอบให้นะครับ ในส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามได้ที่ช่องหมอดี๊ด๊านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ